และครับโหมดนี้คืออะไรครับวิอะไรอ่ะ
อ้าว
เอกทำไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
หมดเดิมปะเนี่ย
วิ คืออะไรเอ้า
เฮ้ยเอกขึ้นตรงนี้เลยเหรอ
ตรงนี้ก็ได้เหรอ <laughs> คืออะไรวะ
อยากดูตรงนั้นน่ะตรงนั้น
ก็หมดเดิมมั้ยเนี่ยยังไง
เวลามันน้อยลงหรือเปล่าหรือยังไง
ทำไมมันมีสองฝั่งคืออะไรอ่ะ
เออมันมีสองฝั่งนะ
ส
เฮ้ยี ผมจะขึ้นตรงเนี้ย
เฮ้ย
ได้ไหม
ไม่ได้อะเด
ไม่ได้ด้วย
ไม่ได้
คุณเสียสิทธิ์ไปแล้ว
เอ้ยเอา
ไม่ถึงไง
จากยื่นไปนู้นอ่ะ เฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยเราอะไรอ่ะ
เฮ้ยคืออะไรอ่ะ
กลายเป็นก้อนอ่ะ
ทำไมมันเป็น
บอก
กลายเป็นก้อนอ่ะ
รวมกันเป็นก้อน
อ๋อมันไม่เห็นมันก่อยังไงเหรออ๋อเป็นก้อนเหรอ
ไม่กลายเป็นก้อน เฉยเลย
<laughs>
เอ้า
อุ้ย
ออฟ ฮะ
หรือว่าก้อน
อืม
<coughs> โอ้โห
เสียง
ไปแล้วเสียงไปแล้ว
ก้อนมันสปอนเรื่อยๆหรือเปล่าอาจจะเป็นไปได้
มันจะพอกก้อนเหรอ เออเอา
อ่ะ
เอ้าทำไ
อ๋อ
โอ้
มพี่ไม้ไม่มี skin นะ
มีนะเห็นหน้าตรงไม้อยู่นะ
ผมไม่เห็นหน้าพี่ไม้วะ
ก็ของเอกไม่เห็น
ฉันเห็นของเอก
เอ๊บ
อ๋อรู้สึกว่าปีนไปแล้วอ่ะคนก่อนหน้าจะกลายเป็นก้อน
ก้อนเกลือ
อ๋อ
อันนี้ก้อนเกลือปะ
ก้อนเกลือ
ก้อนเกลือ ผมอยากกรอกข้างได้ไหม
น้ำตาลก้อนอันเนี้ย
แต่ก้อนนี่มันก็ถ้ามันใหญ่ๆนี่มันก็เกะกะอยู่นะ มันแบบมันเกะกะมากเลย
อืม
เฮ้ยผมจะออก
นั่นน่ะสิ
ตรงนี้ไม่ดี
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องออกแบบการต่อบล็อก
คนก่อนหน้ากลายเป็นก้อน
อันนี้เอา
ไอ้นี่ออกข้างไอ้นี่ออกข้างนะ
เอาอีกแล้วแตกหน่ออีกแล้ว
แตกหนอแตกหนอ
โอ
หนักอีกแล้วนะ
้แล้วก้อนมันแบบ ฉีกข้างอะดิ
ชอบ <coughs> ชอบจริงๆทำให้มันยาก
เอา ตรง มันไอ้ก้อนเนี่ยมันดูปีนง่ายนะแต่มันแบบ <laughs> มันใหญ่อะ
จะง่ายหรือเปล่า
คือไม่รู้อ่ะสูงนี่อาจจะยาก
ซึบ โอ้โหแล้วอยู่สักไกลเลยเราอะ อืม
แตกหนอ
ไป
<laughs>
แตกหนอ
<laughs>
เอา
เอาทำไมตัวผมหายอ่ะเอา
เดี๋ยวหน่อหายไปไหนอะเดี๋ยวก่อน
เอา
เอ้า
เอาแล้วเอา
เอาแล้ว
หน่อหาย
หน่อหาย
ต้องบินนะต้องมี skill บิน
เสียงอะไรล่ะเสียงมา
เสียงก็แอมนะ
อุ๊อา
มันเต็มคอน่ะ
เอ้ยมันหาย
มันหายไปไหนอะน่ะ
<laughs> มันต้องแอม โอ้โอ้
อะไรครับเนี่ย
โอ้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 
<laughs> ยังไง
เฮ้ย
โอ้โห
วายโอ้โหดอก้
โอ
โอ้โ
ลอยกลางอากาศ
โอ้แล้วไอ้
ห
โอ้โห
แล้วหนอก
อะไรวะแล้วมันไอ้ก้อนน้ำตาลแบบ
มันโผล่
ทำไมมันเว้นช่วงไว้งั้นน่ะ
ให้เราให้บินให้เราบิน
แม่งมีเว้นวรรคด้วย
น้ำตาลไม่ต่อเนื่อง
ตายแล้ว เฮ้ย เฮ้ยได้อยู่โหสบายเลยอย่างเงี้ยใช่ไหม ได้เลย
เอาละ
เออชิวอย่างเงี้ยชิวแล้ว
เออเออเออ
เฮ้ยได้อยู่
อาจจะ
ชิวแล้ว
เอาสูงเอาสูงโอ้ย
โอ้ย
โอ้โห
ช็อกโกแลตชิพครับช็อกโกแลตชิพ
ฮึด
ทำไม มันต้องตั้งตรงไม่ใช่เหรอวะทำไมมันเอียงวะ
เกมนี้เน้น
คือไอ้นี่มันสูงเร็วมากนะอันเนี้ย
โอ้โห
มันเป็นก้อนไงมันเลยไปเร็วอ๋อ
เอา ไม่เอานะไม่เอา
พี่กิตจะบินอีกแล้วเหรอ
ยังไม่อยากบิน มันไปยากอ่ะ
ไอ้คุณบินได้ตอนเนี้ยเวลามันเยอะบินได้อยู่
มันถึงไหมถึงไหมโอเคถึง
ถึงดี
อันตรายนะตรงนี้อันตรายนะ
ตรงนี้อันตรายมากเลยนะ
เอ้ย
เฮ้ยผมไม่ยอมผม
มุมเนี่ย
ต้องไปยาวๆ
จะไปยาวๆให้ได้
เป็นก้อน
พยายามด้วย
เป็นก้อนเอ้ย
โอ้โ
โอ้ยเดี๋ยว
หายก้อนหาย
ห
มีหายมีหาย
แล้วใครแล้วโอ้โหเว้นวรรคอีกแล้ว
โอ้ my โอ้ my god จับ
เว้นวรรคนะ
สู้ๆนะพี่เบิร์ด
สิ จับฮัลโหลจับ
จับพื้นก่อนก็ได้ รีบไงคุณอยากรัดไง
นิ้วไม่ถึง
อยากรัด
นิ้วสั้น
โอ้ยขึ้นมาเร็วนะขึ้นมาเร็วอยู่นะ
เออเร็วเร็ว
อุ้ยสบายอย่างงี้สบาย
ดูมันดูง่ายอยู่นะหมดเนี้ย
ตรงนี้
มีแขนยื่นมาด้วยนะ
ก้อนแขนยื่นมา
แฮมหน่อยแฮมหน่อย
แฮมแฮมแฮม
เอาตัวหายไปเลย
เอา
เอาหายไปแล้ว
ทำไมก้อนมันต้องมาหายก่อนถึงผมเนี่ย
มีเลี้ยวมีเลี้ยว <chuckles> ว่ายน้ำเหรอ
เออ เออ
เกลียดไอ้สะเก็ดนี่จังเลยวะ
มีได้ไงวะ
ไม่ล้างมือ
ไปเลือกมาไงเทรล
ไม่ล้างมือมือสกปรก
เอา
เอา
ยังไงเอา
ตึกมันสูงไวมากเลย
งงว่ะเฮ้ย
อ๋อ
เอา
บายนะไหมบายบายบาย
บาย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 
บาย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 
ใจเย็นอย่าไปถึง
บายบาย
แพ้แล้วนี่แพ้แล้วนี่แพ้
ไหน
บายบายบาย
แล้ว
เดี๋ยวเมาส์ไหนวะเนี่ยงงเมาส์ตัวเอง
เมาส์โยเฟน
เออ
ใช่
ครับ
เฮ้ย
เอ้ยเอา
เฮ้ย
เอ้ยโอ้โ
เฮ้ยโอ้
โอ
ห
อะไรวะหน้า
้ <laughs>
แล้วอย่าบอกนะไอ้ก้อนพี่ไม้หายไปอีกนี่ไม่ใช่แล้วนะ เล่นไงน่ะ
ไม่รู้
หาละ มาละ
ต้องใช้เทคนิคการบินของตะกิดว่ะ
เฮ้ย
เอา
เอกบินเอกบินเอกบิน
บินแบบไม่ได้ตั้งใจ
เอกจะไปก้อนไหน
ก้อนไหนก้อนไหนก้อนนู้นนี่
เฮ้ย ผมไปสับครึ่งก้อนเดียววะเดี๋ยวติดอะไรเนี่ย
ติด
ติดไหลเนี่ย
ติดไหล
ไปสับครึ่งก้อนดีกว่า
อ่ะ
เออยื่นนะยื่น
โอ้โห
ยื่น
โอ้โห
ยื่น
สุดแขน
ยื่นสุดขีด
สุดแขน
โอ้โห
แล้วทำไมหาย ทำไม
เอาแล้วเอาแล้ว
โอ้ย ทำไมหายวะ
คนนี้เขาชอบบินว่ะ
อย่าลืมนะ เขาตายเขาบินหมดแล้วนะ
เอ้ย
บินแล้วก็ตาย
และเขาจะไม่เป็นครับฮีวันบอลครับ
โยน
ฮีวันบอล
วันบอ
เอาแล้วเอาแล้วโอ้โหดูว่า
ไม่ถึงอ่ะ โอเคถึง
พูดได้ว่ามันง่าย
ทำไมตรงนี้มันดูแบบทรมาน
ขอออกหน่อยขอออกหน่อย
เบาๆเบาๆเบา
เดี๋ยว
แล้วดูท่า เยอะ
โอ้โหเยอะด้วยคนนี้
โอ้ย
เอาไปก่อนแล้ว
ก็อะไรวะ
อยากเงยหน้าดูจริง
อวสานตันก้อน
รู้สึกว่าก้อนมันเล็กลงเรื่อยๆเลยนะ มันแบบตอนแรกมันก็ใหญ่
ตายนะพี่เบิร์ดเรียบร้อย
ถ้าเกิดมันไม่อยู่ด้วยกันมันจะเป็นก้อนแล้วแบบมันเป็นก้อนน้อยๆป่ะถ้าเกิดแบบไม่เกาะกัน
ตีตีตี
ให้ตีให้ตีตี เฮ้ยทำไมตรงไม้มีตีนน่ะ
ผมมีตี
เป่าเป่าเป่า
ให้กันโล
เดี๋ยวพี่เบิร์ดแตกหน่อ
เฮ้ย
เอ้าโอ้ยของผมหายอ่ะ
หายตัวหาย
ผมหายไปแล้วอ่ะ โอ้นี่เขาบินมาบินมาเฮ้ย skill บิน skill บินว่ะ
โอ้
จะได้
level up level up
อัพมาจะได้
ว้าว
อุ้ย
ว้าว เอาว่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้โหตรงนี้อันตราย โอ้
เอามีม้วนมีม้วนมีม้วน
อันตรายอันตรายจัด
แฮมอีกแล้ว
เรียกได้ว่าเต็มคอ
เอาจุ่มหน้าปลาเบิร์ดไปจุ่มหน้าปลาเบิร์ดจุ่มหน้า
โอ้โหเอามันกลายเป็นอย่างนั้นน่ะ
เอา
มันน้ำตาลก้อนมันเริ่มกวนตีนแล้วนะ
มาแล้ว
มันเริ่มแบบมั่วซั่วแล้วตอนเนี้ย
ก้อนแล้วไม่เป็นทรง
มันแหลมมันขึ้นไปข้างบนอ่ะยิ่งเล็กยิ่งสูงยิ่งเล็กว่ะ
เออเนี่ยมันเล็กลงเรื่อยเลย แต่รู้สึกว่าขนาดมันขึ้นอยู่กับว่าเราแบบไปรวมตัวกันหรือเปล่าอ่ะ
น่า
ถ้าเราแบบ
เฮ้ยเกี่ยวไว้
เวลาเยอะเวลาเยอะเวลาเยอะ
ดึงของทำไมไว้
เวลาเยอะเวลาเยอะไม่ต้องห่วง
ไอ้คุณทำอะไรผมทำอะไรผม อะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ย
เอา
สวิง โอ้ยอุ้ย
โอ้แล้วต้นไม้หายไปแล้วอ่ะ
หายโอ้โห
มันเริ่มไม่มีอะไรเลยนะเริ่มไม่มีแบบรากฐานนะ
โอ้ยากยาก
ตายแล้ว
คุณกิน วันนี้นอนอิ่มเปล่า
อันนี้ดู
วันนี้อิ่มนิดนึง
อ๋อ
เอ้ยโอ้โหเป็นไงโอ้โห
เฮ้ยโอ้
ไอ้โอ้ยกูบินแล้วอ่ะ
อุ้ย
อะไรวะหน้า
มีเสียวมีเสียว
อย่างเซียน
ทักษะบินทักษะบิน
ฮึด
มือไขว้หลังอะ
อืด
อ๋อ
อืดโอ้เย่โอ้เย่
โอ้เย่อีกแล้ว
เสียวมือ เสียวมือหลุดมากเลยตะเกีย
อือ
แบบแกว่งๆอยู่แล้วหลุด
ขอแตะหน่อย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ดู
เฮ้ยเฮ้ย
แตะหน่อย
อ่า
เอาเลื้อยหน่อยเลื้อยหน่อยแตะหน่อย
โอ
เออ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 โอ
เฮ้ยเขานั่น
เอ้
้
เขาผมไม่กิดเขา
ย
อ๋อ
โอ้ย
โอ้โ
โอ้ย
โอ้โหพิสดารตลอดเลยคนนี้
ห
เราต้องไปให้สูง
เออ
ไปเบิร์ดไป
ผมว่าไม่รอดว่ะ ผมไม่รอดว่ะ
มัน
ขอบคุณนะ
เอาตรงมันยาก
บาย
เฮ้ย เอาจับสิเพราะคุณ
ผมไม่รอดแล้วอันนี้ไม่รอดแล้ว
เยี่ยมมากเยี่ยมมาก
เออ
คอเราอ่ะไม่รอดแล้วตอนนี้คอเรา
ขอ
น่าจะไปแล้วอันนี้
เฮ้ย
ผมไม่รอดตั้งแต่แมตช์แรกแล้ว
ใครร้องอะไรอะ
ไปหาหมอคอไหม ผมว่าเราไปหาหมอคอกันให้หมดเลยตอนนี้
ตัดจับมือกันไป
ในขณะที่มันยังทันอยู่ เอาแล้วพี่เบิร์ต
เว้ย
เอ้ยโอ้โหขึ้นสูง
เฮ้ย
โอ้
โอ้ยขึ้นสูง
ย กูเนี่ยตาย
<laughs>
ไหวเป็นประกายพิงปลัง สปาร์เคิล
สุดยอด
คุณรู้จัก
อ๋อหรือมันคือการหาค่ากลางวะ
ค่ากลาง
ใช่ไหมอย่างเช่น ตัวคนล่าสุดกับตัวคนที่แล้วอ่ะแบบ เส้นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะศูนย์กลาง
ต้องตรงกันเหรอ
เขาเรียกว่าอะไรวะตรงกลางระหว่างสองคนมันจะเป็นบล็อกเฮ้ย
ตรงกลาง
บายครับบาย
เอาบาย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 
บาย บายเลยครับ
บายบายบาย
จบแล้วใช่ไหมมันจบแล้ว มันจบแล้วครับ
บาย
ยังสู้หัวใจเขาสู้จริงๆคนนี้ชายคนนี้ครับ ผู้ไม่เคยมากับคำว่ายอมแพ้
เอา เอา
และเขา
เอาไป
และ
อ่ะ
ปวดหัว
ปล่อยจอย
เฮ้ยทันเนี่ยพี่ไม้สั่งผีทัน
เฮ้ย เฮ้ยเอาดิเอาดิ
แล้วเฮ้ยเราต้องมีศรัทธา
เอา
ทันอันนี้ทัน
ทักดินจะโง่กับพื้น
อ่ะ
ทันโอ้โหดูไงก็ทันเลยดูไงก็ทัน
แล้ว
เออโอ้ยกูเหนื่อยแทนว่ะอันนี้
พี่ไม้คันหลังเหรอหรือไง
โอ้ก็นอนตรงนั้นก็ได้ไม่เป็นไรหรอกทั้งง่วง
นอนอาบแดดด้วย
โอ้
ปวดหัว
แล้วศพก็มาอยู่ตรงนี้เนี่ย
เออแล้ว
เออ
ศพเอาศพหายศพหายศพหาย
ไม่มี
หาย ไปแล้วนะ
อ๋อ
อย่าปล่อยจอยนะ
เมื่อกี้พยายามบินเนี่ยแต่มันพลาดอ่ะ
skill ไม่ได้
ไม่
บายบาย
skill
ได้
บายบาย
ไม่ได้ skill ไม่ได้
ไม่ได้เลย
ลาก่อนนะ
บายบายบาย
คนเรามันต้องมีกันบ้าง
อือ
มันต้องมีกันบ้างนะ
มีแฮมเหรอ
มีเสียงหลงเนี่ย
อ๋อ
ต้องมียังไงก็ต้องมีนะ
เอาแล้ว
ผมว่ามันเป็นการหาค่ากลางว่ะผมว่าใช่
เออ
ค่ากลาง
แน่เลย
กลางยังไงอะ
ยังไงวะ
ระหว่างเราสองคน
เอ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวผมลองเอ้า
เอ้ย
เออ
กลางเหรอมันกลางไหมเนี่ย
ไม่กลางเลยไม่กลางเลย
เฮ้ยอืม
ไม่มีอะไรกลางเลย
ทำไมต้องทำเสียง
เออ เออ เออ
มีคนหนึ่งกลางเมื่อกี้
เออ
กลางพื้นเลย
กลางพื้น
เฮ้ยดูดิเขาบินว่ะ
เออ เออ
คนนี้เขาเซียนบิน
เออ
ไม่มีน้ำกินด้วย
ผู้เชี่ยวชาญการบิน
เออ
เฮ้ย
มาเอาฝั่งไหนวะมาเอาฝั่งไหนโอเค
อะไรอ่ะ
โอเค
อะไรครับเนี่ย
เอากลางเอากลางกลางไหนนะ
โอ้โห
เฮ้ย
กลางไหนเนี่ยโอ้ย
จะเซียนเกินไปแล้วเอาแขนติด
โอ้ ยโอ้ยโอ้ย ติด
เอาติด
โอ
จะเอาดันหน้าเมื่อกี้
้ย
จะเอาดันหน้า
โอ้ย
ตายแล้วตายแล้ว
ไข่คางอะเมื่อกี้
เออ
เหนื่อย
หัวชมพูนะ
เหนื่อยเหลือเกิน
ไหมมึงเหรอ
อะไรวะไม่ทำอะไรเลย
ทำไมมันเออ
หัวชมพู
เบิร์ดไม่หล่นเหมือนเพื่อนหน่อยวะ
กระดูกมันเป็นอะไรเนี่ยมันม้วนไปม้วนมา จะสูงไปไหนครับเนี่ย
เอาวะ
เราเป็นถึงนักกายกรรมเลยนะ
มันสูงกว่าครั้งที่แล้วอีกอะ
กายกรรมนะวจีกรรม
โอ้ยทดเวลาบาดเจ็บแล้วกูเนี่ย
วาทากรรมไม่เกี่ยว
ตายแล้ว เอ้ยเจ้า
วจีกรรม
เอาตัวผมหายอ่ะ
เฮ้ย
เอามันเป็นลางไงพี่กิต
เป็นล
เฮ้ย
เป็นลางว่าพี่
างสังหรณ์
ไม่ได้
กิตกำลังจะจากไปในเกมนี้
เฮ้ยไม่ได้แล้วเอก
ชัวร์เลยแต่คนที่อยู่คือผมยังไงล่ะ ไปแล้ว
เฮ้ยจะบิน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 บินโชว์มาบินโชว์หน่อยบินโชว์หน่อย
ว้าว ว้าว
มินโชมินโชมินโช
บิโช
โชว์เด็กมันดูโชว์เด็กมันดู
ช่วยเด็กมันดู
ระวังปล่อยจอยนะ
ปล่อยจอย
ไปจ้า
<laughs> ระวังปล่อยจอย
ผมว่าผมใจไม่ถึงพออะ
นี่ไง
ใจมันไม่ถึงพอดิ
บินปุ๊บปล่อยจอย ปล่อยจอย
ปล่อยจอยนะ อุ้ย
เฮ้ยเอาเดี๋ยว
บาย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้
บายบาย
ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยบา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 ย
บายบายบาย
ยัง
บาย
เอาบายบายบาย
แม่งเอ้ย อย่าพึ่ง ยังไม่จบ
ทดเวลาแล้วทดเวลา
เอ้ยเวลาแล้วเวลาแล้วเอ้ยโอ้โหเป็นก้อนน่ะ
เฮ้ย
เออเกือบแล้วเมื่อกี้เกือบแล้ว
ฮึดอืม
เอาละ
ฮึด อื
นี่เขาบินเก่งเหลือเกิน
ม ฮึดอืม เออ
มาจริงนี่มา
เออ
มาจริง
โอ้ รัวๆไม่ได้พักไม่ได้ผ่อน ว่ากันอย่างนี้ไม่ได้พักไม่ได้ผ่อน
อะ
เอ้า
เฮ้ยผมไม่ยอมผมไม่ยอม
คนใจสู้
ผมไม่ยอม
บอกว่า
คนใจสู้
ตอนกูตกลงมากูหัวเราะไม่หยุด หัวเราะแล้วมันบังคับไม่ได้
ผมไม่ยอม
บังคับไม่ได้
ปล่อยจอย
ขนาดพลาดทีหนึ่งแล้วยังจะบินต่ออีกนะ
ผมไม่ยอม
โคตรแบบ ใจโคตรได้
เอ้ยอีกนิดเดียว
เอ้ยทันทันทัน
โอ้
โอ
โอ้โอ้ใจ
โอ
โ
สู้
ย้
หหายไป
ใจสู้
ใจสู้ใจสู้
เลย
โอ้โหคนใจสู้ว่ะคนนี้
ต้องมีสติไง กูไม่มีสติไงบางลงตัว
เออ
กูไม่มีสติเลย โอ้แต่ละ
ว่าเดี๋ยวว่าแต่คนอื่นเลยกูก็ไม่มีแล้วตอนนี้
ไปเลยเบิร์ดไปเลยเบิร์ด
แขนอยู่ไหนวะ
ผมก็ไม่มี
ไม่มีแล้ว
ไม่มีเสียง
ไม่มีแล้วเหรอ
อ่ะ
เกาะ
จับสิเพราะคุณ
ทำไมแว่นพี่เบิร์ดไม่หล่นสักทีวะ
น้ำตาลเกาะน้ำตาล
เออ หมวกแน่นนะหมวกแน่นนะ
หน้าตบไม่ลวง
แน่นมาก
เออ
เฮ้ยทดเวลาแล้วเร็วๆ
เอาแล้วแล้วแล้ว
เวลาแล้ว ไม่รู้สึกมันยาก
แย่แล้ว
เร็วๆไอ้ยัดจะเบ้อ
มันยากกว่าโอ้
มันยากมันยาก
หายแล้วอะไรวะน่ะ
มันสูงวัยอันเนี้ยมันสูงวัยอยู่ดิ52
เวแล้ว
ฟุตแล้วเนี่ย
แก่แล้วดิสูงวัย
มันสูงเออ
เอออะไรแบบเนี้ยเอ้ยหาอยู่
โอ้ อะไรอ่ะ
นอนอิ่มนอนอิ่มนิดนึงนอนอิ่มนิดนึง
นอนเฮ้ยเกือบ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เล่นไงเล่นไงหมอนี่มันเล่นไงหมอนี่มันเล่น
ไง
ติดเล่นไงคนเนี้ย
หมอนี่มันเอา ไปก่อนละเออจ้า
ลง หัวเอกมันอยู่ข้างล่างมันอยู่ข้างบนปะ ผมมันขึ้นข้างล่าง
หมายถึงหัวไหนเนี่ยหัวเข่าเหรอ
ไม่รู้
หัวใจหัวใจ
หัวใจ
ผมมาแล้วผมมาแล้ว
อ๋อ เฮ้ย
เฮ้ย
ผมมาแล้ว
มันปีนเร็วอะคนเนี้ย
เฮ้ยเออไวจัด
เฮ้ยคนล้างยังเหลืออยู่เลยอ่ะ
เอ้ยเอ้ยโอ้
โอ้โห my god
สูงจัดเลย
โอ้ยอืดบุ้ง
ไป บินให้เด็กมันดู เฮ้ยดูบินว่ะไม่แตะพื้นเลย
บินพอเถิด พอเถิด
บินแบบ
มาแน่
อืด มองไม่เห็นน่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ย
สไปเดอร์แมน
อ้าวอ้าว
มันมองไม่เห็นจังหวะมุมกล้องมองไม่เห็น
หล่นไป ดมหญ้าเลย ดมหญ้าอีกแล้ว
โอ้ยนี่เอง
มัน
บายครับบายบาย
เอ้ย
บายเลย
ยังไม่บายยังไม่บาย
บาย บายบายบาย
บายแล้วอันนี้บายแล้วอันนี้บายแล้ว
บายบายบาย
ยังไม่บายยังไม่บาย เออ
ลาก่อนพี่กิต
เออ
เหลือ5วิจบแล้ว
ยินดีที่ได้รู้จัก
เหนื่อย มีพักกลางทางมีพักกลางทาง
เออ เออ
เออ
จบแล้วครับจบแล้วครับ
ผมไม่ยอม
อุ้ย
ผมไม่ยอม
อุ้ย
อ่ะทดเวลาบาดเจ็บ
เออ
20 วิ
เออ
ว่ะ
โอ้
เออ
บินดิบินบินบิน
เออ
เมาไหนนะ
บิน
โอ้
มืออย่าอ่อนมืออย่าอ่อน
เออ
บินบินบิน
โอ้
เออ
มันโคตรสูงเลยแม่ง
เออ
5
โคตร
โอ้
วิ 5วิ5วิจบแล้ว
สูง
เออ
จบแล้ว โอ้โอ้
เออ
โอ้ยโอ้ยโอ้
โอ้โ
โอ้โ
โหอะไรเนี่ย
ห
ห ฮะ
มาจากไหนเยอะแยะ
เออ
เอา
เฮ้ยโอ้สลับมือสลับมือโชว์
ผมว่าบาย นะบายแล้วอันนี้ต้องบายแล้ว
สลับ
บายบายบาย
สลับมือโชว์สลับมือโชว์
บายแล้ว
บายบายบาย
บายครับ
เมื่อไหร่ เมื่อไหร่จะหายปีนวะเนี่ย
ไม่เมื่อไหร่เสียงหายลง
<laughs> จับไว้
ช่วยช่วย
เออ
ผมว่าพี่
เออ
ต้องมีศรัทธา
เบิร์ดกำลังจะบินว่ะ
เออสัว
พี่เบิร์ดกำลังจะบินแน่เลย
ต้องมีศ
เนี่ย
รัทธา
ผู้เชี่ยวชาญการบินไปดิวะ
เอาละ เอาละ
เอออืม
เออ
เออ
การบินการช่างโอ้โห
โอ้
สวยครับ
นิดเดียวบาเบิร์ด5
เออ
วิ5 วิ
เมื่อไหร่จะถึงวะ
5 วิ
ขาไม่โคตรสูง
สูงจัด สูงมาก
ใกล้ระเบิดใกล้ระเบิดจะตกจะตกจะตก
นิดเดียวบาเบิร์ดนิดเดียว
จับ จับเออ เออ
ทำใจดีไว้
อีกนิดเดียว
เออโอเคกูว่าแค่นี้ก็เอาแล้ว
โอ้โห ตายแล้ว
เอาละครับ P5 เชิญครับผม
ไปครับ
ย่า
เฮ้ยเขาไม่ตกแล้วว่ะ
ฮึบ
อุ้ยอุ้ยไปเร็วไปเร็วอุ้ย
ไอ้อุ้ยเป็นไงเป็นไง
เฮ้ยโอ้โห
เฮ้ยเขาบินแล้วว่ะเขาโชว์เขาเล่นของ
เก่งเกิน เก่งเกินเอ้ยโอ้โหดู
เฮ้ยสุดยอดว่ะ
step step
โอ้ยโซสเต็ปอะ
สุดยอดจริง
สเต็ปการบินอย่างนี้ บายเลยบายบายบาย
เอ้ยมืออยู่ไหนวะ
ไป
<laughs>
เฮ้ย
บายบายบาย
มือหาย
เฮ้ยมุดถึงอ่ะ
เฮ้ยโอ้โห แจม
เฮ้ยเขาพลิกตัวแล้วว่ะ
อือหือ
ยังไงต่อวะเนี่ย
เอาเอา
งง
โอ้โห
มัวแต่บินงงกันหมดเลย เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เฮ้ย กินเวลาสำรองแล้วเวลาสำรองแล้ว
อุ้ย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 
สำรอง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 
เมื่อไหร่จะถึงเนี่ย
ทุกคนต่างถาม
ย้ายที่
ทุกคน
โอ้ย้ายฝั่งอ่ะ เอาแล้วฮึด
แตกนอแตกนอ
เอาแล้วว่ะ
อ้าวไม่ถึง
อีวาเนี่ยไม่เหลือเวลาสำรองกันนะ อีวาคือ40 วิล้วนๆ
เราต้อง ทำเวลาเร็วๆ
เอาว่ะพี่กิจกำลังจะบินว่ะพี่กิจกำลังจะบิน
ต้องเร็วต้องเร็วกว่านี้คุณต้องเร็วกว่านี้
เอาละครับเอาละครับ
เอาบินอุ้ยเกือบบิน
เราก็ยังตื่นเต้นเอ้ยเอ้ยเอ้ย
อย่า
มีเสียวมีเสียว
เขาทำไงครับเขาจะแก้เกมยังไงครับ
คุณต้องเร็วกว่านี้
EVAGAMER เอาอะไรจ้า
คุณจะหมดเวลาแล้ว
เขาอะไรจ้าบิน
บินมา
เขาเลยจะบินหรือเปล่า
ฮึด
เจ็บ
ฮึบ
โอ้โห
ฮึบ
สิบวิ
อุ้ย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 
เฮ้ยไม่
สิบวิ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้
เฮ้ย
my god
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเขาไวจริงรอบนี้
โอ้ my god
โอ้ my god
แตกสองหน่อ
เฮ้ย
โอ้โห
โอ้ยย้ายฝั่ง
my god
สามารถย้ายฝั่งได้ด้วย
โอ้ยมาเบอร์บินได้ด้วยสุดยอด
ผมว่า เนี่ยแหละมันคือตอนนี้แหละ
บาย
บายแล้ว
<laughs> บายบาย
เฮ้ยอย่าเพิ่งสิ้นศรัทธา เอาจับสิเพราะคุณ <laughs> ทำไมมันลง เออ
ยังไงวะ
แขนไม่ถึง
เออ
แขนไม่ถึง
โอ้โหเมื่อไหร่จะถึงวะ
มองไม่เห็นยอดเลยตอนนี้เงยขึ้นไปอ่ะ
โอ้โห
อยู่ไหนวะโอ้โหสูงจัด
เวลาสำรองแล้วฮะ
เอาละเอาละเอาละ
เวลาสำรองแล้วเวลาสำรอง
ชิบหายแล้ว ชิบหาย
เบิร์ดเบิร์ด
เบิร์ดยังอีกไกล
แล้วชิบหาย
เบิร์ด
ยังอีกไกล
แล้ว
โดนแล้วโดนแล้วนี่โดนแล้วโดนแล้ว
ทัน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  ทัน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 
ถึงแล้ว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 
ได้อยู่
เออ
โอ้ย
เอ้ย
เออ
โอ้ลำบากกูแล้วทีนี้
เอาว่ะ
โอ้ยเวลาสำรองเหลือเยอะ
โอ้ยบายเลยรอบนี้บายเลยบายบายบาย
ไอเนี่ย บายก่อนเลย
ยัง
บายบาย
บาย
มือไหนวะมือโอเค
หัวนมชมพูด้วยนะ
มันเห็นชัดมากเลย
มันชัด
เฮ้ยเอา
เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้ย
สุดยอด
เฮ้ยโอ้ยบินได้ไงวะน่ะ
โคตรเมพ
มาของมันมา ของมันมา เฮ้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้ย
โอ้เกือบแล้วว่ะ
เฮ้ยเอาเดี๋ยว
เอา
มือไหนวะผิดมือผิดมือ
อ๋อหลงคนหลง
ผิดมือ
เฮ้ยหลงมือหลงมือ
มือ เอาแล
เฮ้ย
ง้งมืองงมืองงมือ
ว
พาหลง
เอาละ
เอาบายเลยบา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 ย
พาหลง
ยัง
อีกนิดนึงนะครับผม
ผมทันอยู่ผมทันอยู่
พาหลงพาหลง
กินเวลา
ทันอยู่
กินเวลาสำรองแล้ว
เออ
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 เอา
เออ
เออ
เอ้ย
ยังไง ยังไง เออ
ยัง
เอ้ยยังถึง
โอ้โห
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 ขาดด้วย
ผมนี่สิ
เอาแล้วพี่กิต
อีวา
บายนะอันนี้บายเลย
มีเวลาทั้งหมด44วิ
ยังไงก็บายนี้ยังไงก็บายแล้ว
บายบายบาย
เวลามันบีบให้พี่กิตต้องใช้
ข้างบน
super power แล้วว่ะเนี่ย
เออ
ศูนย์
มัน
นี่
ต้องให้เราใช้เวลา
เขาหน้าเม้มปากมา
เอาว่ะ
อืม
เลยอันนี้เขาตั้งใจ
เป็นปาก
คืออะไรคือเป็นปากของจริง
เม้มอยู่
เม้มปากในชีวิตจริงและในเกม
เอาละเอาละ
14วิ14 วิ
สภาพของเขา
ครับ
เฮ้ยต้องผิดแขน เอ้ยไม่
เอ้ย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 
เอ
เอ้ย
เอา
ไปไหนอะ
า
เดี๋ยว
ไม่ ไม่
กินเวลาสำรองแล้วยังไม่ถึงด้วยเนี่ย
เอ้ยเอ้ย โอ้ยังไม่ถึงอะไรเลยยังไม่ถึงอะไรเลย
เอาเรียบร้อยบายบายบาย
โอ้
บายเลย
ย
พี่เบิร์ดยังไง
ดูศพ ดูศพมีศพอยู่
ศพยังอยู่ด้วยนะ
เอาว่ะ
48 วิพี่เบิร์ดมา
3
บายเลยบายบาย
ไอเอกมันจะชนะเหรอวะเฮ้ยไม่ได้นะ
บายนะบายนะ
เฮ้ย
มันชนะไปแล้วนะ
พี่เบิร์ด เออชนะ 2 รอบแล้วเนี่ย
เฮ้ยไม่บายดิ ไม่เมื่อไหร่จะจับวะเนี่ย
หมุนหมุน
หมุนอยู่นั่นแหละ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เออ
โอ้เอาละครับ
เอาวะเอาวะ
เขาจะแก้เกมไงครับดิโทชั่นครับผม
ครับผม
นี่เขากำลังจะบินครับเขากำลังจะบินหรือเปล่าครับ
เออ
แหม8 วิ ถ้าทันนี่เรียกว่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มหัศจรรย์มากเลยครับ มหัศจรรย์มากเลยถึงจริงเหรอวะ
0.1วิเฮ้ย 0.1
เฮ้ย
จริงเหรอเฮ้ย
เนี่ยเฮ้ย
เอ้ย
อย่า
เอา <laughs> มานอนด้วยกัน
อะไรอะ
มุมเดียวกัน
มันนอนด้วยกัน
มุมเดียวกัน
หลงมืออ่ะ
เย้ วินอีกแล้วเหรอ
โอ้โหมันโคตรโหสูงมากเลยนะ
มันหลงมือ
ยิ้มด้วยนะ
ยิ้มยิ้ม โอ้อย่างสูงอ่ะ
โอ้
ไปเดี๋ยวเราคืนนี้เราตกตึกอีก5คลิปใช่ปะคืนนี้ใช่ไหม
อ่า
ใช่ใช่
อ่า
ถูกปะ
ใช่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 
แล้วเดี๋ยวพอเสร็จแล้วก็
สวัสดีครับและเราก็มาอยู่ในตกตึกเดอะซีรี
อ๋อ
ส์
ครับผม
ครับผม
part ที่ 9ครับเราอัดไปแล้วประมาณ8
วันนี้
part ตอนนี้ part ที่9ครับ
โอ้
ไม่ นั่นไง แล้วก่อนนะ เรามีลงโทษอะไรปะ
ลงโทษเหรอเอาเปล่า
มีไหม
เอาเปล่าเอ้ยแต่ว่ามันคนแพ้3คนเลยไม่ใช่เหรอ
เอาป่ะ เออ
เออแพ้ทั้ง3คนนะร้องเพลงพร้อมกันนะ3คนนะ คนละท่อนนะ
เฮ้ยร้องเพลง
เศร้าเลย
คนละท่อนไง
เราแบ่งท่อนกันเองปะล่ะแบ่งท่อนกันเองเลยนะ
เด้ เอาไหม
เออเดี๋ยวผม
ได้
ผมเป็นผู้ชนะผมให้โจทย์แล้วกัน
อ่า
ผมให้โจทย์เลย
จดอะไรครับผม
นะ
ครับ
โจทย์ก็คือนะครับให้ร้องเพลงใจผูกเจ็บนะครับผมลงช่องตัวเอง
โอเค
หรือว่าเป็นการร้องแบบไม่ใช่เวอร์ชั่นปกตินะครับแบบเป็นเวอร์ชั่น
เป็นแบบไหนอะ
ดัดแปลงเนื้อเพลงให้เป็นภาษาอีสานครับผม
ใครเนื้อร้องใครเอาเนื้อร้องก่อนเนื้อร้องใครเอาจากใครกัน
ครับ แล้ว
เดี๋ยว
ผมจะหาเนื้อร้องจากใคร
พูดอีสานได้ทุกคนเลยในตรงเนี้ย
โอ้สภาพ
เอาสำเนียงด้วยนะไม่เอาแบบว่าไอ้นี่อย่างเดียวนะเอาสำเนียงด้วยนะ
เอเซนต้องชัดเหรอ
ค่อยกำลังยืนอยู่อย่างเงี้ยนะ
ใครรับจ้างสอนภาษาอีสานให้ผมหน่อยได้ไหม
<laughs>
มีใครแปลมาทานสลีดอะไรอย่าง
แปลเออแปล
เดี๋ยวผมไปเอาเนื้อเพลงแปลมาให้เดี๋ยวผมส่งให้
ได้โอเค
ได้
<laughs> จัดไปครับ
ไม่เอกมันชนะสองตาเลยวะไม่เข้าใจ
เออก็ไม่เข้าผมก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกัน
ปวดหัวว่ะ
เนี่ยผลของการบินไง
อะไร <laughs> สรุปบินนี่มันทำให้เราเป็นต่อหรือเป็นรอง
มันเกือบจะต่อนะ ต่อรอง
คือตะกี้อะตอนมาแรกๆคือแม่งดูแบบเก่งมากเลยแต่แบบบินไม่ลง
หลังๆมันกดดันมันกดดัน
มันโลกไงโลก
โลกโลก
โอเค
มือไม้มันอ่อน
งั้นวันนี้พอแค่นี้ ไม่ไหวแล้ว
ครับเจอใหม่ปีหน้าครับเกมนี้
<chuckles>
เฮ้ยเดี๋ยว
ดูเสียงผมดิดูเสียง
โอเคพอ เสียงหลงไปหมดแล้ว